ว่าอีกฟากหนึ่งเนี่ยคนดีในสังคมก็มีไม่น้อยเป็นคนดีที่ต้องยกย่องค่ะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะบรรดาคุณครูนะคะที่เสียสละตนเพื่อส่วนรวมค่ะ แล้วก็บรรดาคุณครูทั้งหลายเหล่านี้นะคะ
ค่ะ
ก็พยายามสร้างคุณูปการให้กับเด็กและก็เยาวชนนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นคนดีของประเทศนั่นเองค่ะ ล่าสุดนะคะวันนี้มีการจัดงานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีค่ะ เป็นปีแรกนะคะ เป็นรางวัลพระราชทานระดับนานาชาติเลยค่ะ เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติครูดีเด่นทั้งในอาเซียนและก็ติมอร์เลสเต้รวมทั้งหมด 11 ประเทศด้วยกันนะคะ รางวัลนี้ค่ะจัดขึ้นมาเป็นพิเศษเลยเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่พระองค์ทรงเป็นเจ้าฟ้าการศึกษาค่ะและในวันนี้นะคะมีตัวแทนครูทั้งหมด 11 ประเทศ เข้ารับพระราชทานจากรางวัลค่ะ พร้อมกับแต่ละท่านนะคะ ก็มาบอกเล่าเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆ หลังจากที่ได้ เป็นครูมาตลอดชีวิตเลยนะคะ ประสบการณ์ของแต่ละท่านจะเป็นอย่างไร เราจะไปติดตามกันกับคุณ Kanlayawee W คล้ายหงค่ะ
20 ปีของชีวิตการเป็นครู หวังลิมไอเลียน ครูใหญ่โรงเรียน Holy Innocent Primary ประเทศสิงคโปร์ มุ่งมั่นตั้งใจช่วยเหลือเด็กพิเศษที่เรียนรู้ช้า ด้วยการหากิจกรรมและหลักสูตรต่างๆ มาเสริมสร้างพรสวรรค์และความมั่นใจ เพราะเชื่อว่านักเรียนทุกคนมีความสามารถและศักยภาพในตนเอง แม้บางครั้งมีอุปสรรคในการสร้างแรงจูงใจให้เด็กเข้าร่วม แต่สุดท้ายเธอสามารถหากิจกรรมที่สร้างความสนุกสนาน เช่นการระบายสี การใช้ดนตรีบำบัด รวมถึงทำความรู้จักกับเด็กให้มากที่สุด เพื่อลดช่องว่างระหว่างกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการบอกกับเด็กว่าพวกเขาสามารถทำได้
Yes, usually for such pupils, they lack of motivation. So we have to find ways to engage them during the lessons. So first we have to get to know the children, each of their learning styles, and from them we observe them and we try to best fit design the curriculum to help them close the gaps.
เธอยังบอกด้วยว่าหากในอนาคต แต่ละประเทศร่วมกันนำจุดเด่นจุดแข็งของการพัฒนาการศึกษาเพื่อเด็กพิเศษมาแลกเปลี่ยนกัน ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างหลักสูตรใหม่ให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ ความทุ่มเทที่เกิดขึ้นทำให้เธอได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เช่นเดียวกับครูฟิลิปปินส์ที่อดีตเคยเป็นผู้ส่งเอกสารมาก่อน แต่เมื่อเดินทางไปยังสถานที่ธุรกันดารหลายแห่ง รวมถึงโรงเรียน ทำให้พบปัญหาและความยากลำบากของนักเรียนที่นั่น จึงมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียน พร้อมผลิตสื่อการเรียนการสอนต้นทุนต่ำ เช่น ลูกโลก กล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนของเด็กๆ ไม่หลุดออกนอกระบบ
I want to help them, of course. To those teachers who would like also to have that kind of idea from me, I will encourage you to have things which is benefited to all children and of course to the community.
ขณะที่ครูเฉลิมพร พงษ์ธีรพันธ์ ครูวิทยาศาสตร์โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นตัวแทนจากประเทศไทยที่ได้รับพระราชทานรางวัล โดยมีผลงานโดดเด่นคือ การออกแบบการเรียนรู้ให้เด็กฝึกกระบวนการคิดวิเคราะห์ตามหลักทางวิทยาศาสตร์ เช่นการทำไบโอพลาสติกจากเกล็ดปลา จนชื่อของลูกศิษย์นั้นถูกนำไปตั้งชื่อเป็นดาวเคราะห์น้อย
พยายามเอาเรื่องใกล้ตัวมาเป็นสื่อการสอนนะครับ ให้รู้ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องรอบๆตัวเรานี่เองนะครับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนรู้ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ยเขาก็สนใจในเนื้อหาที่อยากจะเรียนครับนะเราไม่ทำให้เนื้อหาในห้องเรียนแปลกแยกไปจากชีวิตของเขานะครับเพราะเมื่อเขารู้ว่าในชีวิตของเขาเป็นอย่างนี้เขาก็สนใจที่จะเรียนครับ
ครูเฉลิมพรยังเปรียบนักเรียนเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่ครูมีหน้าที่ในการบ่มเพาะ และจะยิ่งดีมากขึ้น หากลูกศิษย์นั้นสามารถแตกกิ่งก้านสาขาไปสู่สังคม สำหรับรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จัดขึ้นในปีนี้เป็นปีแรก โดยครุสภา กระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชนหรือสสค.ที่เฟ้นหาครูดีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และติมอร์เลสเต จำนวน 11 คน ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อวงการศึกษาในประเทศของตน โดยครูแต่ละประเทศนั้นล้วนมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ ทั้งเด็กพิเศษการทำสื่อการเรียนการสอน หรือแม้แต่การดึงชุมชนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร กรตุลยศิลป์ถ่ายภาพ Kanlayawee W คล้ายหงส์ TNN24 รายงาน
ขอแสดงความยินดีกับครูทุกๆท่านด้วยนะคะ เชื่อว่ารางวัลนี้ค่ะจะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติสำหรับครอบครัว รวมไปถึงจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณครูทั่วประเทศของไทยด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่